สวัสดีค่ะ ยามเย็นนะคะพ่อแม่พี่น้อง อยากกินยำวุ้นเส้น ไม่ได้ใส่เครื่องอหย่างมากมายหรอกค่ะ ยามเย็น มาเด้อยั่วๆนำกันค่ะ ใส่มือเด้อค่ะ กินผู้เดียว อืม ผักสลัด อืม อืม สงสัยสิเป็น วันของเดือนเนาะ ไม่อยากกินของแซ่บๆนะคะ อืม สุดยอด อืม อร่อย ยำใส่แฮม กับกึ่งฉ่ายฝรั่ง ใส่แฮมวุ้นเส้นกึ่งฉ่ายฝรั่งมะเขือเทศแค่นั้นค่ะ บ่มีกุ้งบ่มีหมึกบ่มีปูบ่มีหยัง หาบ่ทันหิวแค่นี้ <laughs> อืม แซ่บ ให้เบิ่งค่ะพี่น้อง ตอนนี้เวลาหนึ่งทุ่ม ทุ่มน้อยๆ ของฝรั่งเศสค่ะ หันเข้าหันสิเข้าหน้าร้อนเนาะ มันสิปรับเวลา สองทุ่มสามทุ่ม ก็ยังสว่าง แต่ตอนนี้ยังเย็นอยู่บ่ทันได้ปรับร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ทุ่มนี่ค่ะ ทุ่มกว่าละ อืม สุดยอด อีพีผีหลอกเฝ้ากินเฝ้าไปพี่น้องเอ้ย อยากแห้ง หมดแล้ว หมดแล้ว อืม อืม พี่น้อง อิ่มมาเที่ย อืม ไปแล้วเด้อค่ะ ทักทายกันยามเย็นๆมืดๆหนึ่งทุ่มฝรั่งเศสค่ะ พี่น้องป้องปาย ไปแล้วเด้อค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ